สวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์มาอัปเดตสินค้ารถไถเล็กเก่าญี่ปุ่น ส่วนที่เหลือนะครับ นี่ครับ จะมี TU 1700 ตัวนี้ น่าจะระเบิดเป็นอะไรนะครับ แล้วก็แลนโฮป TA 210ระบบหางเป็นด้นธรรมดาพวงมาลัย power นะครับ แล้วก็ แลนโฮป TA 235พวงมาลัย power ระบบหางธรรมดานะครับ แล้วก็ Reverse 255 หรือ TA 25 แรง 3 สูบพวงมาลัย power ระบบหางเป็นด้นธรรมดานะครับ แล้วก็ 255 เช่นเดียวกันเหมือนกันครับระบบหางธรรมดา power นะครับตัว 2800 นี่ก็ power หางธรรมดาแล้วก็ TA 290 ก็ตัวนี้ power ระบบหางธรรมดาทั้งหมดนะครับคือถามว่า ระบบหางธรรมดากับไฟฟ้า อันไหนแพงกว่าระบบหางเมนนวลธรรมดาแพงกว่าไฟฟ้าเพราะไฟฟ้าน่ากลัวครับ คือกลัว ตอนที่ไม่มีอะไรนะครับ ถ้ามีอะไรก็ เสียตังค์เยอะครับ หลัก 20,000 นะครับ นี่ครับผมแนะนำส่วนที่เหลือ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่มา หลายวันแล้วนะครับก็มาอัปเดตบางคันก็จะลดสต็อกขายนะครับอย่าง B 7000 อย่างนี้ครับหรือ B 6000 B 6000 XB1 อย่างเงี้ยครับในโซนนู้นก็จะเป็น รถที่รอชำแหละอะไรนะครับ แล้วนู่นก็เป็นชุดกาบนะครับ แล้วก็เป็น TU 1400 TS 2200 แล้วก็มิตซูบิชิ 4 สูบนะครับพวกนี้หลักหมื่นนะครับ เดี๋ยวผมคลิปนี้ผมจะบอกคร่าวๆครับราคาที่เริ่มต้นอยู่ที่ 50,000 กว่าบาทนะครับยัน 100,000 200,000 200,000 กว่านะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจครับติดต่อผมเลยครับ 0954249698 เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ และอีกเบอร์หนึ่ง 0999277348 เป็น ID ไลน์เหมือนกันแต่เพื่อนเต็มนะครับขอเป็นเบอร์นั้นดีกว่านะครับ ชุดนี้ก็จะมีหลายคันที่คุณลูกค้าได้สนใจและได้จับได้จองกันไว้นะครับ และอุปกรณ์ต่อพ่วงผมก็มีนะทั้งใหม่และเก่าและรับซื้อตีเทิร์นแลกเปลี่ยนด้วยนะครับฟอร์ดผมก็มีนะครับ โฟล์คลิฟต์ก็มีขายนะครับ ก็มีขายเรื่อยๆนะครับ อะไรถอดเยอะครับของผมครับเพียงแต่ท่านติดต่อหาผมนะครับย้ำเบอร์โทรศัพท์ 0954249698 พร้อมเบอร์ไลน์นะครับ รับตีเทิร์นแลกเปลี่ยนรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อและรับซื้อรถเก่าบ้านด้วยนะครับ อย่างคันนี้ครับซื้อมาเป็นเก่าบ้านนะครับมาระเบิดอะไหล่คันหน้าให้คุณลูกค้าบางทีลูกค้างบจะไม่เท่ากันนะครับ นี่ครับ โซนอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์หยุดครึ่งวันหยุด1วันนะครับติดธุระนะครับก็ฝาก คุณลูกค้าหรือผู้ติดตาม FC ติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 ร้านจรัญรุ่งเรืองอะไร วัชระอะไรเชียงกงด้วยนะครับแล้วก็ YouTube Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับดำเนินงานโดย Sarot Thodsaporn ไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกลัวผิดหวังนะครับกับผมซื้อของกับผมมีรับประกันทุกชิ้น ส่วนแน่นอนครับเพียงแต่เราต้องคุยกันนะครับขอบคุณครับ